ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เมื่อคืนหลายๆคนคงจะได้เห็นแล้วนะคุณแม่คะ
ค่ะ
คลิปที่บอสนกได้ปล่อยออกมาได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก พงศกรแสนปากดีที่เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นคลิปของน้องอ๊ะอาย
ค่ะ
น้องอายลูกสาวนั่นเองอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค
ค่ะ
ซึ่งน้องอ๊ะอายได้เทปูนช่วยคุณย่า
ค่ะมันก็เป็น
อืม
อ่า เด็กน้อยบริสุทธิ์ใสซื่อค่ะ ที่
ค่ะ
ยกปูนยกหยังช่วยคุณย่าค่ะ
อืม
คุณย่าเพิ่นกำลังสิแม่นต่อเติมหน้าบ้านเนาะญาญ่า
แม่นค่ะน่าจะเป็นนาบ้านค่ะ
อ่าหน้าบ้านค่ะเนี่ย
ค่ะซึ่งซึ่งซึ่งบอสนกก็ได้โพสต์ประมาณมีแคปชั่นบอกว่าไผว่าพ่อลูกสร้างภาพมาเบิ่งเอาเด้ออีหลาน้อยข่อยเทปูนซอยยา
ค่ะ อืม
ทำงานก่อสร้างซอยยาขอบคุณอาอิดที่ถ่ายไว้น่ารักน่าเอ็นดู
ค่ะ
ซึ่งก็มีคนกดไลค์นะ สี่พัน กว่าอืมกดไลค์กดถูกใจเนาะแล้วก็คอมเมนต์สามร้อยกว่าคอมเมนต์เกือบสี่ร้อยคอมเมนต์
อื้อฮือค่ะ ค่ะ
แล้วก็แชร์ออกไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครั้งสำหรับคลิปนี้อืม
ค่ะก็มีคน เว้าง่ายง่ายก็คนเพิ่นเห็นภาพเด็กน้อย เห็นช่วยย่าทำงานก็เลยถ่ายไว้ ก็คืออาอิฐเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
อ่า ไปถ่ายคลิปน้องอ๊ะอายที่เพิ่นก็ตามประสาเด็กน้อยใสซื่อน่ารัก เอาไอ้ถังน้อยน้อยค่ะ หิ้วปูนทยอยหิ้วปูนช่วยคุณย่า ก็ซึ่งแล้วเป็น เอ่อ แล้วก็เป็นภาพที่น่ารักค่ะพี่น้องคะว่าน้องอ๊ะอายของเราน่ะเพิ่นช่วยคุณย่าเพิ่นทำงานก่อสร้างค่ะแล้วก็บอสนกเพิ่นก็บอกว่ามาเบิ่งบ่ได้
อืม
บ่ได้สร้างภาพ ผู้ใดว่าสร้างภาพก็มาเบิ่งเอาเด้อครับ อิหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นอีหยังที่ดีค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้ว่าก็มีกระแสดราม่าต่างๆนานาว่าบอสนกอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ว่าบอสนกเอ่อคอนเทนต์หรือเปล่า
ค่ะ
รักไม่จริงหรือเปล่ารักน้องอ๊ะอายไม่จริงหรอกเป็นคอนเทนต์
ค่ะ
ทำคอนเทนต์พอเสร็จจากคอนเทนต์ปุ๊บอ่าเลียนแบบอุ๋งอิ๋งเลียนแบบบอสโจหรือเปล่านี่
ค่ะสารพัดสารเพถาโถมเข้ามาเนาะ
ค่ะ
ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง แต่ว่าจั่งใดมันก็หนีความจริงไปบ่พ้นญาญ่าค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เขาถึงบอกว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปเพราะฉะนั้นแล้วบอสบอสนกเนี่ยพูดไปเท่าไหร่ก็ก็ไม่เป็นผลหรอกเนี่ยคือการกระทำ
อืม
บอสนกพยายามทำว่าเนี่ยเขาก็ดูแลลูกสาวเขาจริงๆแล้วน้องอ๊ะอายเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ยังเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์ตามวัยยังยังโตตามวัยปกติยังวัยสิบเอ็ดขวบก็ยังเป็นปกติแล้วไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะคุณแม่เนาะการที่เด็กสมัยนี้นะยุค
ค่ะ ค่ะ
ห้าจี แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เด็กรุ่นนี้ควรอยู่กับแท็บเล็ตควรอยู่กับเกมควรอยู่กับมือถือนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม แต่ว่าน้องอ๊ะอายของเรามันบ่ได้ มันบ่มีอิหยังเสริมเติมแต่งเข้าไปพี่น้อง ซึ่งน้องก็เฮ็ด เฮ็ดเป็นธรรมชาติน่ะญาญ่า อ่า เป็นธรรมชาติของเด็กคนหนึ่งที่พึงกระทำค่ะพี่น้อง
ค่ะ แล้วสังเกตได้ว่าคือน้องอ๊ะอายเนี่ยน้องอายคุณพ่อซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
น้องน่ะคือนั่งยาย่าน่ะชอบนั่งดูคลิปน้องย้อนหลัง
อืม
คือน้องบอกว่ามาเคลื่อนฝึกฝึกซ้อมร้องเพลงนี้เพลงที่ออกมาใหม่น่ะของของใครนะ
ค่ะ
แม่ป้าใหม่ พัชรีน่ะ
เออ ป้าใหม่ พัชรี
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งมื้อคืนนี่ เพิ่นว่าร้องง่ายง่ายพ่อ คือเด็กน่ะในวัย สิบเอ็ด ไม่ได้ว่าใฝ่ที่จะเล่นเกมหรืออะไร
ใช่
ดูยูทูบ ดูยูทูบแล้วก็ฝึกร้องฝึกร้องเพลงคุณแม่
แล้ว พ่อนกเพิ่นก็ยังถามเลย "เอ้า อีหล่าคือร้อง คือจำได้เร็วแท้ ร้องง่ายง่ายหนึ่ง"
อืม
เพิ่นว่า
อืมร้องง่าย ๆ
เออ
เนี่ยมันเป็นความ
แล้วก็ร้องได้ดีดีเดะย่าเห็นบ่
อืมฟัง ก็ดูนะก็ดูคลิปนี้คุณแม่
อืมฟังนะ ยายสิทธิ์ก็ฟัง
ก็เลยรู้ ก็เลยรู้สึกว่า อะ เด็กคนนี้มีความอัจฉริยะนะ มีความ Genius มีความจำที่ดี
มี ค่ะเล่นเล่นโทรศัพท์นั่นบ่ได้เล่นเกม
อืม
เล่นอิหยังคือทั่วไปค่ะ
อา
คือเพิ่นฝึกร้อง ฝึกรำ
ฝึกร้องอืม
ในหั้นค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นอิหยังที่แบบเกินวัยเนาะยายา
คือ คือต้องบอกว่าจริง ๆ ค่ะ เกินวัยมาก ๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย
อืม
คือ คือ คือเกินวัยไหม ก็ ก็ไม่ได้เกินวัย แต่ว่าใช้ ใช้ Social หรือใช้ ท ใช้เวลาว่างของตัวเองน่ะเกินวัย
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งใช้ไปในที่แบบ ใช้ไปในสิ่งที่ตัวเองชอบ อาจจะ อาจจะว่า อาจจะตัวน้องน่ะชอบหมอลำด้วยแหละเป็น
แม่น ๆๆค่ะ
ฝันของตัวเองไง คือไม่อยากเสียเวลา
ทุกคน
ไม่อยากเสียเวลา คือ คือใช้โทรศัพท์กับ ฉันมีโทรศัพท์ฉันฝึกร้องเพลงดีกว่าอืม
อา ก็ทุกคนก็มีความคิดจั่งซั้นล่ะเดะย่าบางคน
อือฮึ
ถ้าคนใดที่แบบชอบเกมก็ฝันใฝ่ที่จะเล่นเกม
อือฮึ ค่ะ
อย่างน้องอ๊ะอายก็คงจะมีความฝันที่อยากร้อง อยากรำ ฝึกร้องฝึก
อือฮึ
และรำไปในหั้นยายา
มันเป็นไปได้ยังไงคุณแม่คะ เด็ก เด็ก เด็กวัย สิบเอ็ด ขวบ สามารถจำเพลงที่แบบ หนึ่ง คืน อย่างเงี้ยเพลงใหม่
อา
พัชรีน่ะ
แล้วเป็นเพลงที่ร้องยากพร้อมเดะ มีลูกเอื้อน ลูกนาสิก
อืม
ลูกอิหยังออกมา
แต่น้องร้องได้
ร้องได้สบายแหมร้องม่วนพร้อมเพลงนั้นยายสิทธิ์เข้าไปเบิ่งอยู่
อืมร้องได้สบายอืม
วันที่พ่อเพิ่นไปรับมานั่น เพิ่นร้องมานำรถ
ค่ะ
อา ยามกลางคืนนั่น เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นฝึกร้องเมื่อคืนนี้ เอ้า อีหล่าคือจำง่ายแท้ว่าซั้น พ่อเพิ่นว่า ร้องง่ายง่ายหนึ่งมักเพลงป้าใหม่ พัชรี
อืม นี่แหละ
อืม
นี่แหละพี่น้องคะ ก็เป็น เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เราจะเห็นได้ว่า เวลาน่ะ หรือเวลา เวลากับการกระทำมันจะมาด้วยกันเนาะ
ค่ะ
เวลากับการกระทำมันจะมาด้วยกัน พอเวลาหลาย ๆ พอเวลานานเข้านานเข้าเนี่ย ความจริงมันก็จะปรากฏ เนาะคุณแม่นะว่าไหมพอจริง
ค่ะค่ะ
พอความจริงมันปรากฏ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่า การกระทำของบอสนกน่ะ ความกระทำของบอสนกเป็นยังไง
ค่ะ
นู่นนี่นั่น แล้วคำพูดของคนที่มาพูดว่าเขาน่ะจะเป็นยังไงอืม
ค่ะ
นี่แหละอืม
แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจยายสิทธิ์ตลอด เป็นคำเว้าที่บอสนกเว้า เมื่อไปรับน้องอ๊ะอายมาเป็นมื้อที่สองหรือมื้อที่สามที่บอสนกโพสต์บอกว่า วันหนึ่งที่อีหล่าโตขึ้นมา
อือฮึ
แล้วหนูจะรู้ว่า ความหมายเป็นจั่งใดประมาณนี้ยายา เออ
วันหนึ่งที่ปีกลูกแข็งแรงอืมอืมอืมประมาณนั้นล่ะ
ที่ เออ แล้วลูกจะรู้อืมประมาณนั้นล่ะค่ะ
แล้ว
คือนี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เพิ่นพยายามเติมเต็ม มื้อละนิด มื้อละหน่อยเนาะยายา เพิ่นเรียกว่าเติมเต็มเดะ
แม่นเติมเต็ม
เออ
คือ คือพยายามปกป้อง protect น้องอ๊ะอายเนี่ย ไม่อยากให้ได้รับรู้เรื่องราวที่ ที่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยพยายามแบบ
เติมแต่งเข้าไป
ใช่พยายามใส่เต็ม เข้าไปในตัวน้องน่ะ
อาเอา ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีน่ะพยายามใส่เข้าไปในตัวน้อง บอสนกพยายามสกัดกั้นทุกช่องทาง เพื่อไม่อยากให้น้องได้รับรู้สารอะไรที่เป็นพลังงานลบ
ค่ะ
หรืออะไรที่มันกระทบกระทั่งจิตใจตัวน้อง
ค่ะ
เชื่อได้ว่า น้องยังไม่มีภาวะที่จะรับรู้เรื่องอะไรแบบนี้หรอกแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
อืม เพราะว่าเด็ก
ซึ่ง
อะ สิบเอ็ด ขวบอะค่ะ สิบเอ็ดขวบ
แม่นค่ะ
ขนาดผู้ใหญ่อย่างเรา ๆ ก็ยังรับไม่ได้เลยกับบางคำ
ค่ะ
บางถ้อยคำ คำพูด เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่บางคนควรจะคิดวิเคราะห์ แล้วก็กลั่นกรองก่อน ก่อนที่จะคำพูดหรือจะพิมพ์คอมเมนต์ว่าเด็ก
แม่นค่ะ
ส ว่าเด็กคนคนหนึ่งอะ หรือว่าใครคนหนึ่งก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เธอไม่ คุณไม่ได้รู้จักเขาด้วยเส เสียด้วยซ้ำ คุณไปคอมเมนต์ว่าเขา
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย เกิดน้อง น้องเขาอ่านภาษา อ่านหนังสือออกแล้วนะ คือถ้าน้องเขา
ค่ะ
ข น้องเขาก็เล่น Social อะ น้องเขาก็ ถ้าเกิดน้องเขาเปิดไปเจอล่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเขา น้องน้องอืม
ซึ่งมัน บางเทื่อมันก็รุนแรงไปเกินเด็กวัยส่ำนี้สิเข้าใจกับสิรับได้ค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ค่ะ
น้องเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในแบบที่ ที่แบบ
ที่ความหมายที่
ผู้ อาผู้ใหญ่อาจจะแบบ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พิมพ์ออกไปอา
พิมพ์ลงไป อาจจะเพราะความสะใจ สาแก่ใจ กับให้กับใครบางคน
ใช่
ซึ่งมันอาจจะไปกระทบกับจิตใจของเด็กที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยก็เป็นได้อืม
ใช่ค่ะค่ะ ๆ
นี่แหละเป็นเรื่องราวที่อยากจะฝาก เพราะว่าเราไปเห็นคลิปดี ๆ แบบนี้ เราก็อยากจะมานำเสนอมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้องอ๊ะอายในมุมดี ๆ และเพราะว่าน้องยังเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์
ค่ะ
บริสุทธิ์จริง ๆ
ค่ะ
อืม
ก็ฝาก อ่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนค่ะ ก็อันใดที่บ่สมควรที่จะให้เด็กคนหนึ่งที่อายุแค่นี้รับรู้ เราก็อย่าไปเอาสีไปป้ายให้มันหม่น
แม
หม่นหม่องเนาะ
น
ญาญ่าก็เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยที่อายุแค่นี้
อืม
แล้วก็สานฝันให้เขา อ่า โบยบินไปบนเส้นทางที่เขามัก ก็เขาเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่เขามักเนาะ
ค่ะ อืม
ญาญ่า
นั่นแหละค่ะ จั่งใดก็ขอฝากน้องอ๊ะอาย
อืม
สกุณาภรณ์ เสียงวิหค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง
ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ของเสียงวิหคด้วยนะคะ
ค่ะ
พยายามดันน้องกันเลยค่ะ เราต้อง ฤดูกาลหน้าเราต้องเห็นผลงานของน้องอ๊ะอายอย่างแน่นอนอืม
รับรองบ่ผิดหวังค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ เสียงวิหคของเราค่ะ
ค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเรา สอง คนด้วยนะคะ วันนี้เรา สอง คนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ